กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขได้กำหนดมาตรการสาธารณสุขในการเข้าประเทศไทยสำหรับผู้เดินทางชาวต่างชาติ ซึ่งมาตรการนี้นะครับจะมีผลตั้งแต่วันที่ 10 มกราคม 2566 เป็นต้นไปครับ ซึ่งก็จะมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ครับ ข้อแรกครับ ให้ยกเลิกข้อกำหนดในการตรวจเอกสารรับวัคซีนก่อนเดินทางเข้าสู่ประเทศไทยครับ ข้อ 2 ครับผู้เดินทางที่มาจากประเทศที่กำหนดให้มีผลตรวจ RT-PCR เป็นลบก่อนที่จะเดินทางออกจากประเทศไทย และจะต้องทำประกันสุขภาพวงเงินไม่น้อยกว่า 10,000 ดอลลาร์สหรัฐที่ครอบคลุมการรักษาโควิด -19 ตลอดช่วงระยะเวลาที่อยู่ในประเทศไทย และก็จะต้องบวกเพิ่มอีก 7 วันครับ ซึ่งก็จะราวๆประมาณสัก 330,000 กว่าบาทครับโดยเจ้าหน้าที่ด่านควบคุมโรคติดต่อครับจะทำการสุ่มตรวจเอกสารรับรองประกันสุขภาพของผู้เดินทางจากต่างประเทศที่กำหนดให้มีผลตรวจ RT-PCR เป็นลบและจะต้องทำประกันสุขภาพ หากพบว่าไม่มีเอกสารประกันสุขภาพนะครับผู้นั้นก็จะต้องซื้อประกันสุขภาพก่อนเข้าเมืองครับ ข้อ 3 ครับผู้ที่ถือหนังสือเดินทางชาวไทยและผู้โดยสารที่เปลี่ยนเครื่องหรือต่อเครื่องจะได้รับการยกเว้นจากการตรวจสอบเอกสารประกันสุขภาพครับ ข้อ 4 ครับสายการบินต่างๆเนี่ยก็จะต้องยึดตามข้อกำหนดที่เกี่ยวข้องนะครับและปฏิบัติตามคู่มือและแนวทางตามความเหมาะสมของประเทศไทยด้วยครับอย่างเช่นให้ผู้โดยสารสวมใส่หน้ากากอนามัยนะครับตลอดระยะเวลาในการเดินทางหรือว่าจะเป็นการยกเว้นช่วงรับประทานอาหารหรือในภาวะที่ฉุกเฉินครับข้อสุดท้ายครับผู้โดยสารที่มีอาการของโรคโควิด -19 ในระหว่างเดินทางอาจจะได้รับการแนะนำให้ไปตรวจหาเชื้อโควิด -19 เมื่อเดินทางมาถึงจุดหมายครับ